สวัสดีครับพบกับ ช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสายวิ่งรูดอาจารย์เสือก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นคลิปสายวิ่งรูดรัฐบาลวันที่1 เมษายน 2566 นะครับ วิ่งรูดบนนะครับ วิ่ง รูด บน เด่นไปที่5 6นะครับ วิ่ง รูด ล่างนะครับ6แล้วก็7นะครับ อันนี้เป็นล่างนะครับ สูตรนี้นะครับชนกันนะครับ ชนกันที่6นะครับบนล่างน่าจะมา6อาจารย์เสือคำนวณไว้นะน่าจะ สูตรชนกัน เป็น ชนกันที่6ครับวิ่งบนล่าง6นะครับ แต่เนี่ยตามนี้นะครับ วิ่งรูดบน เน้น5 6ล่างคือ6 7นะครับ ก็จะลองเจาะนะครับเป็น57แล้วก็67แล้วก็เป็น68 78ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับเพื่อไม่พลาดทุกแนวทางขอให้วันนี้ทุกคนรวยๆเงินแสนเงินล้านทุกๆท่านครับสวัสดีครับ